พลิกแผ่นดินบุญหนุนทำน้ำซองพลิกแผ่นดินท้องให้หุ่งเฮืองใหม่ เป็นมองเพิ่งมองโหมจิตใจให้สาธุชน
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดคลองเม่าครับผมมาทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิตครับ มาครอบครัวครับยาย ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้
คลองเม่า
ครับผมมาทำอะไรครับ
ทำบุญครับวันนี้
หล่อสุดหล่อ คลองเม่านี่ นะครับสายบุญนะครับสายบุญ ชาวพุทธนะครับ พุทธศาสนิกชนก็มาทำบุญกันได้นะครับ ได้อยู่อำเภอท่าวุ้งครับ
ตรงนี้แหละเขาเรียกเปิดประตูบุญ ให้เทวดาได้เห็น ให้แม่ตุธรรมาได้เห็นอยู่ตรงนี้ นะ จะไม่เห็นกองบุญนะวันที่เจ็ดนี้
อันนี้เป็นใบโพทองครับ
วัดภูมิปวดอีกแล้วอัดติดกันไปนะพวงเงินพวงทอง อย่าวางบนโต๊ะอย่าวางข้างเก้าอี้
แบมือแบมือ มือรับเงิน มือรับเงินนะครับ บางทีผูกหน้ารถบางทีบอก ซื้อผ้าตลาดมาผูกแล้วแต่ไม่มีพุทธคุณโยม ผ้าที่ผูก
ลูกที่หนึ่งแล้วครับผม ใส่รายชื่อลงไป ลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่ง ปิดทองลูกที่หนึ่งนะครับ ร้อย ปิดลูกที่สองครับผม ลูกที่สอง ไปเป็นลูกที่สามครับ ลูกที่สามแล้วเป็นลูกที่สี่แล้วครับ ลูกที่สี่ ต่อไปลูกที่ห้าครับ
ครูบาอาจารย์ญาติมิตรใกล้นะขอให้ได้ส่วนกุศลผลบุญของ
ห้าแล้วลูกที่หกครับผม
นะเดี๋ยวยากกำน้ำแก้วนะ
ลูกที่หกแล้ว
ไอ้ตัวสีดำๆนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปถ่ายชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์วันนี้มีโอกาสทำบุญกับพระเดชพระคุณ
เป็นลูกที่เจ็ดครับ
นะอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับ เจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์
เป็นลูกที่แปดนะครับ
วัดหลังของวัดของเมา
อยากจะรางวัลละหนึ่งบาทเอาเชิญจ้า
เป็นคืนที่ห้าของงานนะจ๊ะนะสาธุขออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
นี่เป็นวันที่เก้าแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ
สร้างบุญสร้างกุศลสร้างสมใจศรัทธาพี่น้อง ขอเชื้อเชิญใจเลยศรัทธาจ้า สำหรับคืนนี้ เป็นคืนที่ห้าของ
นี่เราจะไปเสี่ยงเซียมซีนะครับผม
นะครับกองบุญ สะเดาะเคราะห์กองบุญเสี่ยงโชคนะครับ หรือว่ามาด้านนี้ก็เป็นกองบุญของระฆังกองนะครับเตะได้เลยครับเตะได้เลยนะครับไม่ต้อง เกรงใจนะครับ เตะให้ดังนะครับยิ่งดังยิ่งดีนะครับ
ได้เลข
โชคดีมีความสุขกันทุกไปนะครับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านนะครับ
เราจะทำบุญวันเกิดกันนะครับ
เลยนะครับ ช่วงพักผ่อนนะครับช่วงนี้ก็ทำบุญกันให้เต็มที่เลยนะครับ อยากจะทำบุญกองใดปิดทองแล้วทำบุญกองบุญด้วยนะครับเสริมดวงบารมีของท่านนะ กองบุญสร้างของกลองระฆังนะครับอยู่ด้านนี้เลยจ้า กองบุญเติมน้ำมันตะเกียงกองบุญทำพระทำบุญพระ กองบุญทำบุญพระวันเกิดกองบุญเสี่ยงโชคแม่มากับพี่โอ้โหสนุกสนานนะครับมีความสุขเต็มที่เลยนะครับ อยากให้มีแบบนี้ทุกวันนะครับ น้องบอกอยากให้มีแบบนี้ทุกวันสนุกดี
เขียนชื่อจ้าเขียนชื่อนามสกุลเลยนะจ๊ะ คุณผู้หญิงจ๋าคุณผู้หญิงจ๋าตังใส่ตู้นะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะทำบุญกระลงศพศพไร้ญาตินะ เขียนชื่อนามสกุลนะอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายที่มีชีวิตไม่มีชีวิต
เกรำถวายมือ